สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยแจกฟรีรู้ก่อนออกสูตรงวดต่องวดสดใหม่วันต่อวันค่ะ สูตรจะเป็น4สูตรสูตรแรกจะเป็นหลักพันรางวัลที่1บวกหลัก10รางวัลที่2หลักร้อยรางวัลที่2บวกหลักหน่วยรางวัลที่2หลักพันรางวัลที่3บวกหลัก10รางวัลที่2และหลัก10รางวัลที่1บวกหลัก10รางวัลที่1ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบอย่างว่าทุกงวดทุกสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 84คูณ44 ค่ะเท่ากับ 3696 58คูณ25 ค่ะ เท่ากับ 1450 19คูณ9ค่ะ เท่ากับ 171 หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น 6 7 0 1 9 3 4 และ 5 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น3บวก5เท่ากับ8 4บวก0เท่ากับ4 0บวก5เท่ากับ5และ9บวก9เท่ากับ18ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข8ค่ะในทางเลขเด็ดที่ได้จะได้เป็น 3 6 9 6 1 4 5 0 0 1 7 1 6 7 0 1 8 4 5 8 0 6 3 9และ 7093 ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆถึง 3 รางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ 6701 8458 และ 7093 ค่ะ เลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะเอาละค่ะเรามาคำนวณตัวเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยรู้ก่อนออกในงวดที่ 26 มกราคม 2568 ก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 84คูณ58 ค่ะ เท่ากับ 4872 70คูณ93 ค่ะ เท่ากับ 6510 67คูณ1เท่ากับ 67 หลักพันหลักร้อยไม่มีใส่เลข0ค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 6 1 8 5 7 2 4 และ 0 ค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น 4บวก1เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 0บวก1เท่ากับ1และ7บวก7เท่ากับ14ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข4ค่ะแนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น4872 6510 0067 6185 7240 5514และ8274ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับกับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะไอ้บอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย